มีคุณธรรมนำใจใช้ชีวิตพอเพียงหลีกเลี่ยงอบายมุขท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุโขทัย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สี่กรมประชาสัมพันธ์จากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการพุทธธรรมนำชีวิตครับ
ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่าน เช้าของวันนี้นั้นเราท่านทั้งหลาย ก็กลับมาพบกับรายการพุทธธรรมนำชีวิต ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง แห่งประเทศไทย จังหวัดสุโขทัย ที่คลื่นความถี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ดำเนินรายการโดยอาตมภาพ พระมหาดวงอำนาจ สิริมังคโร วัดสวรรคาราม ในพระสังฆราชูปถัมภ์ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ซึ่งจะได้หยิบยกในสิ่งที่เป็นคติธรรม เพื่อน้อมนำมากล่าวให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้สดับรับฟังเป็นประจำ พร้อมกับบรรยากาศยามเช้าๆอย่างนี้ ซึ่งในเช้าของวันนี้นั้นก็ตรงกับเช้า ของวันที่ ยี่สิบสาม เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอาเจริญพรญาติโยมทั้งหลาย ที่เข้ามาร่วมรับชมรับฟังกัน นะเพราะว่าเช้านี้ไม่แน่ใจ ในส่วนของการเชื่อมต่อสัญญาณ ก็อาจจะมีปัญหา หรือเปล่า นะอาจจะมีสะดุดบ้างอะไรบ้าง เพราะว่า น่าจะเป็นที่โทรศัพท์ด้วย นะ โทรศัพท์ใกล้จะกลับบ้านเก่า นะ อาจจะต้องหาสปอนเซอร์โยมในการสนับสนุน เพื่อไว้ใช้ในกิจ นะ ที่ ควรจะใช้ นะอาจจะต้องหาสปอนเซอร์ <laughs> สนับสนุน ในการทำกิจที่ควรจะเป็น นะเพราะว่าสัญญาณ น่าจะเกี่ยวกับโทรศัพท์นี่แหละ นะที่มันอาจจะ เสื่อมสภาพตามกาลเวลา รอกลับบ้านเก่าไว้งั้นเถอะ เอาสวัสดีญาติโยมทั้งหลายแล้วกันเมื่อวานนี้ต้องขออภัย นะเมื่อวานห่างหายไปหนึ่งวัน เพราะว่าติดกิจ ที่พึงกระทำ เมื่อวานนี้มีคณะกรรมการจากนะ หลายต่อหลาย ที่โยม มีคณะกรรมการจากหลายต่อหลายที่มาประเมิน วัดสวรรคารามในโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า นะก็ถือว่าเป็น กิจกรรมของทางวัดสวรรคารามที่จัดขึ้น ในนามของตัวแทนคณะสงฆ์ จังหวัด สุโขทัย ญาติโยมทั้งหลาย นะเราก็ได้ทำหน้าที่ในส่วนของเรา ในแบบที่เราสามารถจะพอกระทำได้ เป็นตัวแทนคณะสงฆ์จังหวัด นะในการส่งเข้าประกวด โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า สัญญาณอินเทอร์เน็ตน่าจะมีปัญหาแล้ว น่าจะไปไม่รอดแต่มั้งวันนี้ โยม สงสัยจะไปไม่รอด ในการบรรยายเช้านี้ มีคณะกรรมการ ตรวจประเมินโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า ในระดับ หนเหนือในประจำหนเหนือเนี่ยมาตรวจเยี่ยม ประเมินผลณวัดสวรรคาราม ในนามจังหวัดสุโขทัย ญาติโยมทั้งหลาย นะมีหัวหน้าส่วนราชการต่างๆมาร่วม การประเมิน คือมาร่วมการประเมินวัดสวรรคารามแล้วก็ติดตามดำเนินผลการดำเนินงาน โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าดังที่กล่าวนี้แหละญาติโยมทั้งหลาย นะปรากฏว่า วัดสวรรคารามก็ต้องจัด สถานที่เตรียมต้อนรับ คณะกรรมการ ดังที่กล่าวแล้ว โยม ญาติโยมชาววัดสวรรคารามต่างขวนขวายช่วยกันกุรีกุจอ ในการทำกิจ ทั้งหลายทั้งปวง ที่พอจะกระทำได้ อินเทอร์เน็ตน่าจะมีปัญหาจริงๆ ดังนั้น อย่างที่บอกว่าวัดสวรรคารามก็ต้องทำหน้าที่ในการจัดสถานที่เตรียม ตรวจรับการประเมินในโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าดังที่กล่าวแล้ว ญาติโยมทั้งหลาย หัวหน้าส่วนราชการต่างๆก็มาร่วมกิจกรรมกับวัดสวรรคารามโดยมีท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย ปฏิบัติหน้าที่แทน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเมื่อวานนี้ โยม พูดถึงท่านรองผู้ว่านี่ท่านน่ารักมากโยม นะดูเป็นสุภาพบุรุษอ่อนน้อม ท่านรองธีรยุทธ์ สำราญทรัพย์โยม เมื่อวานนี้ ยิ่งไปกว่านั้นนี่ตอนที่ กำลัง ถ่ายรูปร่วมกันเนี่ย โยมบางคนบอกว่า เห็นท่านรองผู้ว่าแล้วน่ารัก เมื่อวานนี้ น่ารักอย่างไรเมื่อวานมีโยมกระซิบอาตมาว่า มีโยมผู้หญิงคนหนึ่ง บอกเก่งมากเลยท่าน สามารถใช้รองผู้ว่า ยกโต๊ะได้ <laughs> มีโยมข้าราชการท่านหนึ่งเนี่ยโยม นะ มีโยมข้าราชการท่านหนึ่งในเขตสวรรคโลกนี่แหละ บอกท่านเมื่อวานโยมเห็น นะรองผู้ว่ายกโต๊ะ เคลียร์พื้นที่เพื่อจะถ่ายรูป บอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งชี้นิ้วสั่งรองผู้ว่า นะสงสัย สั่งคนอื่นมากจนลืมตัว นะ คืองานไม่ทำชี้อย่างเดียวโยม นะจนลืมตัวถึงขนาดชี้นิ้วจัดสถานที่ยกโต๊ะ นะสั่งท่านรองผู้ว่ายก โต๊ะ <laughs> โยม โยมเล่าให้อาตมาฟัง บอกโยมเห็นแล้วโยมก็เอ็นดูท่านรองท่านรองก็ยกโต๊ะนะโยมผู้หญิงท่านนั้นก็ นะชี้นิ้ว นะจัดแจงทุกสิ่งทุกอย่าง ปานประหนึ่งว่าเป็นแม่งานเหมือนกัน อันนี้โยมเล่าโยมเล่า บอกเอ็นดูท่านรองผู้ว่า เอาโยมเพราะนั้นการประเมินผลเมื่อวานนี้ก็ผ่านพ้นไปทีแรกก็ วันนี้ถือโอกาสมาเล่าให้กับญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง นะทีแรกก็แอบกังวลใจ เพราะว่ามันคืองานที่เอาจริงๆก็คือทางส่วนของเทศบาลเมืองสวรรคโลกเนี่ย เป็นผู้จัดเตรียม โดยส่วนใหญ่นะในเรื่องของเอกสารต่างๆแล้วก็สถานที่บางส่วน แต่เรื่องเอกสารเนี่ยถือว่าเป็นงานหนักมากโยม งานใดๆก็ตามที่เป็นงานเอกสารเนี่ยอาตมาบอกเลยว่าอาตมาไม่สู้ เรื่องงานเอกสาร เพราะว่าไม่ถนัด ในเรื่องของงานเอกสาร นี่คนที่ทำงานเอกสารเก่งต้องบอกว่ามีพระรูปหนึ่งที่อาตมาเห็นท่านทำล่าสุดท่านทำงานให้อาตมานะทำประวัติอาตมาเนี่ย ก็คือท่านเลขานุการเจ้าคณะอำเภอสวรรคโลก รูปนี้เนี่ยเท่าที่อาตมาเห็นนะ การทำงานเอกสารต่างๆเอาเท่าที่ตามองเห็นอย่างเดียวเนาะ ท่านเลขานุการเจ้าคณะอำเภอสวรรคโลกเนี่ยคล่อง ในการทำงานเอกสารโยมเก่งแล้วก็คล่องตัวมาก แต่เมื่อที่ผ่านมาเนี่ยทางเทศบาลเมืองสวรรคโลกเนี่ยร่วมกับวัดสวรรคารามแล้วก็ชุมชนวังพินพาท่าพิกุลด้วย ต่างจัดเตรียมสถานที่เตรียมงานวางแผนตาม แผนงานการประชุมที่เราวางไว้ ว่าเราจะต้องเตรียมอะไรหนึ่งสองสามสี่ โยมก็ทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่ แต่ส่วนใหญ่เวลาวางแผนงานมันก็จะมีคนประเภทหนึ่ง ที่เขาวางแผนกันแล้วแล้วก็ ตัวเองไม่ค่อยทำงานแต่รู้ดี นะคอยชี้คอยนู่นคอยอะไรต่างๆมันจะมีคนประเภทนี้อยู่ทุกครั้งที่ที่ทำทำงานแหละโยม ก็จะก่อกวนหัวใจ นะของการทำงาน โยม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยญาติโยมทั้งหลายก็ถือโอกาสเล่าให้ฟัง ว่าการทำงานทุกสิ่งทุกอย่างมีปัญหามีอุปสรรคมันเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติ ดังนั้นการใช้ชีวิตของท่านทั้งหลายก็เหมือนกัน นะ การที่เราใช้ชีวิตณปัจจุบันเนี่ยญาติโยมทั้งหลายมันปฏิเสธไม่ได้ที่เราจะต้องพบเจอกับปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น ในชีวิตของตัวเรา ปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นมีไว้ทำไม เอาจริงๆมันมีไว้เพื่อทดสอบถ้ามองมุมหนึ่งนะ มีไว้เพื่อทดสอบความรู้ความสามารถ มีไว้เพื่อทดสอบคุณธรรมจริยธรรมที่ มีอยู่ในจิตในใจของตัวเราญาติโยมทั้งหลาย มันเป็นตัวทดสอบเป็นแบบทดสอบในส่วนของคุณธรรมจริยธรรม ที่อาจจะมีอยู่ในใจเราว่าเราจะหนักแน่นเพียงใด ที่จะชาญฉลาด นะ ในการเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวแก้ไขปัญหาสถานการณ์เบื้องหน้า ในขณะนั้นได้มากน้อยเพียงใด นี่ต้องบอกอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นอย่างที่วัดสวรรคารามทำงานร่วมกับผู้คนเนี่ยโยม ก็ต้องมีการวางแผนอย่างที่บอกบางทีวางแผนไว้แผนก็เปลี่ยนในทุกๆขณะเนี่ยบางครั้ง เหมือนเมื่อวานในท่านพระครูสุเมธภูวดลเนี่ย นะหรือแต่ก่อนจะเรียกกันหลวงพี่หมวดเนี่ย ก็จะบอกว่ากำหนดการเปลี่ยนทุกๆสองนาทีว่างั้น คือเราก็ต้องปรับให้เข้ากับบรรยากาศแล้วก็สถานที่ แต่เราก็โยมก็ต่างเรียกว่าทำงานด้วยใจ สามารถสื่อสารกันได้อย่างชัดเจน แต่มันก็จะมีคนประเภทหนึ่งอย่างที่บอกนี่แหละ งานไม่ทำ นะแต่ทำเหมือนกับว่าตัวเองทำทุกอย่าง ไม่ใช่คนในส่วนของเทศบาลต้องบอกแบบนี้ก่อน ไม่ใช่ศรัทธาญาติโยม เป็นคนนอกโยมอาตมาถือว่าเป็นคนนอก เป็นคนนอก นะ นึกว่าจะไปที่จังหวัดหนึ่งแล้ว เจอคนประเภทนั้นที่จังหวัดนั้น ก็ยังมาเจอที่จังหวัดตัวเองอีกโยมนะอำเภอตัวเอง นะชุมชนตัวเองที่จัดงาน แต่เชื่อว่าเป็นสีสัน นะเป็นสีสันของงานที่ทำให้งานมันมีสีสันมากขึ้น ทำให้เราเขาเรียกอะไรอ่ะ ตื่นตัว มากขึ้น นะกับคนประเภทนี้ญาติโยมทั้งหลาย เอาถือโอกาสเช้านี้ไม่มีคติธรรมหรอกโยม ต้องบอกแบบนี้เนาะ ตั้งใจมาขอบคุณ ในส่วนงานทั้งหลายทั้งปวงทั้งหัวหน้าส่วนราชการโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย แล้วก็ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยที่ปฏิบัติหน้าที่ แทนท่านผู้ว่า นะเพราะว่าการประชุมที่ผ่านมาของทางวัดสวรรคารามสองครั้ง นะที่ ประชุมที่วัดสวรรคารามเนี่ย นะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยท่านธีรยุทธ์เนี่ยโยม ก็ให้เกียรติกับวัดสวรรคารามตลอดเลย นะมาประชุมแล้วก็สุภาพเลยนะ นะ ท่านธีรยุทธ์สำราญทรัพย์เนี่ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย นะทำให้อาตมานึกถึงท่านรองผู้ว่าอีกท่านหนึ่ง ที่เข้ามามีบทบาทเมื่อปีที่แล้ว นะ เข้ามามีบทบาทเมื่อปีที่แล้วก็คือท่านรองสรินรัตน์เกิดสกุลรุ่งโรจน์ นะเมื่อปีที่แล้วท่านก็เข้ามา support วัดสวรรคาราม นะนี่ยกตัวอย่างว่าท่านรองผู้ว่าที่เข้ามาคลุกคลี แล้วได้มีโอกาสได้พูดคุยกันโยม นะได้มีโอกาสพูดคุยกับท่านรองผู้ว่าทั้งสองท่าน ก็ถือว่าเป็น นะ บุคคลที่สื่อสารค่อนข้างชัดเจนในมุมอาตมานะมุมคนอื่นจะยังไงไม่รู้ล่ะ แต่เมื่อสื่อสารแล้วค่อนข้างที่จะเข้าใจชัดเจน กับทั้งสองท่าน นะท่านรองธีรยุทธ์สำราญทรัพย์แล้วก็รองสรินรัตน์เกิดสกุลรุ่งโรจน์โยม นะได้มีโอกาสได้คลุกคลี นะก็ชื่นชมการทำงานในแต่ละท่านแล้วกันในส่วนตรงนี้ หลังจากนั้นนอกเหนือจากนั้นก็เป็นในส่วนของราชการต่างๆโดยเฉพาะเทศบาลเมืองสวรรคโลก ที่ปฏิเสธไม่ได้เลยในเรื่องของการทำงานครั้งนี้เนี่ย เรียกว่าเกือบจะยกให้เทศบาลเนี่ยเป็นผลงานเทศบาล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ขับเคลื่อนงาน จนผ่านพ้นไปได้ด้วยดี คำว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีไม่ได้หมายความว่าเราชนะหรือไม่ชนะโยม แต่กิจกรรมทุกอย่างจบลงอย่างสมบูรณ์แบบต้องบอกแบบนี้เนาะ การจัดสถานที่การเตรียมสื่อเอกสารต่างๆการวางแผนงานทุกอย่าง จบลงอย่างสมบูรณ์แบบ ส่วนจะชนะ ในเขตภาคห้าอันประกอบไปด้วยสี่จังหวัดสุโขทัยพิษณุโลกตากอุตรดิตถ์ ทั้งสี่จังหวัดนี้เราจะชนะหรือไม่ชนะไม่เป็นไรโยม นะเพราะว่าในช่วง การทำงานเนี่ยเราได้เรียนรู้กันและกันถือว่ามันสมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว นะก็ไม่ได้ปรารถนาด้วยซ้ำไป นะไม่ได้ปรารถนาว่าจะต้อง ชนะเลิศหรืออะไรต่างๆในเขตภาคห้าไม่ได้ปรารถนาขนาดนั้น แต่ปรารถนาเพียงหนึ่งเดียวก็คือในขณะที่ทำงานเนี่ยให้เราทุกคนมีความสุข เพราะอาตมาเองก็พยายาม support ทุกด้าน นะถามความต้องการทุกด้านเรียกแทบจะบอกว่าทุกคนด้วยซ้ำไป นะแม้กระทั่งเรือนจำอำเภอสวรรคโลกเนี่ยก็ยังมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาผู้ต้องราชทัณฑ์ เข้ามาช่วยงานอาตมานะท่านผบ.เรือนจำ ท่านก็ทำหน้าที่ในส่วนหนึ่ง ที่ขับเคลื่อนงานไปด้วยกัน ญาติโยมทั้งหลาย นะแม้กระทั่งเทศบาลแล้วก็ผู้คนในชุมชน ก็ขับเคลื่อนงานด้วยกันตั้งแต่ท่านประธานชุมชน กรรมการชุมชน แล้วไม่ใช่ชุมชนเดียวที่เรียกว่าชุมชนวังพินพาดนะ ก็ยังมีชุมชนบ้านท่าพิกุล นะเข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนงานเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกัน และอาตมาเชื่อว่าก็ยังมีคนในชุมชนอื่นๆเนี่ยที่เข้ามา ในวัดสวรรคารามเพราะว่า เอาจริงๆวัดสวรรคารามอยู่ได้ ด้วยชุมชนทุกชุมชนด้วยศรัทธาจากทุกๆที่ ที่เข้ามาดูแลกันและกัน แล้วมีหนำซ้ำเนี่ยนอกเหนือจากชุมชนแล้วเนี่ยประธานชุมชนกรรมการ นะชุมชนต่างๆแล้วก็ยังมีชาวบ้าน นะชาวบ้านที่สำคัญก็มีความหลากหลายก็คืออย่างเช่นยกตัวอย่าง นางรำอย่างเงี้ยทุกๆกิจกรรมของวัดสวรรคารามส่วนใหญ่ที่จัดขึ้นเนี่ย ก็จะมีกิจกรรมที่เชื่อมโยงกับชาวบ้านขาดไม่ได้เลยก็คือนางรำที่จะต้องมีการจัดแสดงนางรำอะไรต่างๆเนี่ยก็จะได้นางรำจากชาวบ้านนะเข้ามามีส่วนร่วม ได้โรงเรียนเทศบาลวัดสวรรคาราม นะเข้ามามีส่วนร่วม ได้คณะครูจากโรงเรียนต่างๆในสังกัดของเทศบาลเมืองสวรรคโลก เช่นโรงเรียนเทศบาลเมืองสวรรคโลก กับโรงเรียนเทศบาลสวรรคโลกประชาสรรค์ นะท่านผอ.โรงเรียนทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ก็ขับเคลื่อนอย่างเมื่อวานนี้ยกตัวอย่างดนตรีไทย นะดนตรีไทยในฐานะที่เป็นวังพิณพาทย์นะหรือวังปี่พาทย์ นะก็ได้ดนตรีไทยจากโรงเรียนเทศบาลสวรรคโลกประชาสรรค์ โยม มาขับกล่อม นะในขณะที่ท่านประธานท่านจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย นะดนตรีไทยก็บรรเลงเพลงสาธุการ นะรับท่านประธานในขณะที่จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนี่คือวิถีวัด วิถีชาวไทยพุทธ ซึ่งทางโรงเรียนเทศบาลสวรรคโลกประชาสรรค์ก็ร้อยเรียงออกมา เอาเด็กๆมาร่วมกิจกรรม นะของวัดสร้างบรรยากาศให้เป็นวัด แม้กระทั่งคณะสิงโตนะของเจ้าเป้เนี่ยโยม นะศิษย์นะพุทธเรืองฤทธิ์อย่างเงี้ยคณะสิงโต อาตมาก็มองว่าสิงโตเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสวรรคโลก เพราะว่าเป็นลูกหลานของสวรรคโลกเนี่ย เป็นผู้เล่นเป็นผู้แสดง แล้วก็สวรรคโลกของเราเนี่ยเป็นวิถีไทยจีนในสมัยแต่ก่อนคนไทยเชื้อสายจีน ที่เกี่ยวโยงกันมาแต่อดีตมีการทำมาค้าขายกันตั้งแต่ในอดีต นะ เพราะว่าคนคนจีนมาสร้างรกรากมาค้าขายสมัยก่อนสวรรคโลกรุ่งเรืองนี่ นะดังนั้นวัฒนธรรมจีนเนี่ยก็จะถูกแทรกซึมในความเป็นสวรรคโลกโยม อาตมาจึงเกิดความคิด ในการทำงานในเบื้องต้นว่า ในเมื่อ สวรรคโลกเนี่ยเป็นมาสคอตมาสคอตของสวรรคโลกเป็นสิงโต แล้วก็มีความเชื่อมโยงกันก็เลยเกิดความดำริว่าดังนั้นเราจะต้องเอาสิงโตเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในงานครั้งนี้ด้วย นะเดิมทีญาติโยมเขาก็ฉงนใจไม่เห็นด้วย นะบางคนที่คุยกันนอกรอบว่าสิงโตมันมันจะแสดงสื่อถึงวัดได้เหรอ นะไม่มีใครเขาทำกันอาตมาบอกว่าเนี่ย เราจะต้องทำในสิ่งที่เขาไม่ทำมาถูกต้องแล้ว เราทำในสิ่งที่เขาไม่ทำ ด้วยความตั้งใจของตัวเราเนี่ย มันถูกต้องแล้วส่วนท่านคณะกรรมการท่านจะเห็นเป็นอย่างไรมันเรื่องของท่าน นะ ถ้าท่านเข้าใจถึงการร้อยเรียง นะ การประสานงานการติดต่อการแสดงออกซึ่งความเป็นชุมชน ที่เกี่ยวโยงกันโดยวัฒนธรรมจีนบวกกับไทย อันนี้คือความกว้างขวางของวัฒนธรรม ถูกไหมโยม ซึ่งจะบอกว่าเอ้ยคนไทยไม่มีสิงโตในศาสนาไม่ได้กล่าวสิงโตมีแต่พญานาค <laughs> มีพูดถึงแต่พญานาคพูดถึง ยักษ์พูดถึงอะไรต่างๆ อันนั้นก็เป็นเรื่องของ เขาเรียกอะไรอ่ะของวัฒนธรรมหรือของ ประวัติความเป็นมาต่างๆ แต่ที่เราพูดถึงวัฒนธรรมท้องถิ่น ในเมื่อเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นเราก็ต้องสะท้อนถึงความเป็นท้องถิ่น นะไม่ต้องไปจัด เต็นท์นะอย่างงานกาชาดไม่ต้อง เอาสิ่งที่ในท้องถิ่นมีแล้วทำมันอย่างเรียบง่าย เราไปอัตลักษณ์ ความเป็นชุมชนความเป็นเทศบาลเมืองสวรรคโลกความเป็นวัดสวรรคาราม นะเราทำโดยอัตลักษณ์ของเราที่เรียบง่ายแต่ไม่ขี้เหร่ หรือภาษาพูดคนจะบอกว่าเรียบหรูดูดี ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายใช้วัตถุดิบ ของเราที่มีอยู่เพื่อ ขาย อัตลักษณ์ของความเป็นเรา ให้คนอื่นได้มองเห็นได้เรียนรู้ ดังนั้นการทำงานทุกอย่างมันก็อยู่ภายใต้คอนเซปต์เนี้ย การวางแผนงานอาตมาก็ขับเคลื่อนงานด้วย ด้วยเป้าหมายนี้ เพราะเราทำในสิ่งที่เรามี เมื่อเราทำในสิ่งที่เรามีมันไม่ต้องไปสร้างอะไรให้มันวุ่นวาย มันจึงเกิดการเข้าใจในเนื้อหาสาระของงานเนี่ยอย่างสอดคล้องกันทั้งหมด เพราะทุกคนเข้าใจการทำงาน สิ่งที่เรามีอยู่แล้วเพราะทุกคนเห็นจนคุ้นตาชินตาจึงไม่เหนื่อยกับการที่จะต้องไปควบคุมหรือการบอกกล่าวกันเนาะเอาเป็นอันว่าเช้านี้ขอใช้พื้นที่ของสวทสุโขทัยขอบคุณ ทุกๆท่านแล้วกัน ที่ได้มีส่วนร่วมแม้กระทั่งข้าวสารเมื่อวานเนี่ยตั้งใจจะแจกห้าร้อยถุงนะ ปรากฏว่าที่สุดแล้วแต่มาแจกไปพันกว่าถุงโยมอาจจะประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพันสองร้อย ถุงเนี่ย ที่แจกไป คือทำใจไม่ได้ ถ้าเขามาแล้วเขาจะไม่ได้ข้าวสารเนี่ย อาตมาทำใจไม่ได้โยม เห็นแล้วเนี่ยโอ้โหแล้วเมื่อวานรอนานมากกว่าจะได้แจกเกือบสี่โมงเย็นน่ะ บางคนมาแต่เช้าแต่มีก๋วยเตี๋ยวส้มตำเลี้ยงส้มตำก็มาจากเบาะแปดร้อยเป็นจิตอาสา เนี่ยจะจ่ายค่าส้มตำช่วยสนับสนุนก็ไม่เอาโยม นะเขาให้จ่ายเป็นบุญ นะส่วนก๋วยเตี๋ยวก็จิตอาสา เลี้ยงกันไม่น้อยกว่าพันถ้วยเมื่อวานเนี่ย นะมีญาติโยมสนับสนุนมาก็อนุโมทนาไม่ว่าจะเป็นคุณสุปิยาสุยผลคุณสุยสิทธานนท์หรือคนอื่นที่ร่วมสนับสนุนทุกด้านโยมขอบคุณมากๆเลยเอาละวันนี้เวลาหมดโยมหมดเวลา นะขออภัยสถานีนะวันนี้ตั้งใจมาขอบคุณทุกท่าน ที่ให้ความเชื่อมั่น ในขณะที่ศาสนาเกิดวิกฤตเนี่ยแต่ก็ยังให้ความเชื่อถือเชื่อมั่นต่อวัดสวรรคาราม ขอบคุณในน้ำใจของการทำงานของทุกๆส่วนที่ได้มีส่วนร่วมด้วยกัน นะทุกอย่างจบลงสิ้นสุดลงแล้วในโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าของจังหวัดสุโขทัยณวัดสวรรคาราม ท้ายที่สุดนี้ก็ขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร